สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมนทการผ้ารวย เมื่อนี้แม่น้อยผ้ารวยกับสีผ้าไปตามแนวทางลาวพัฒนาจากอาจารย์เซียนซาอูเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนซาอูกับเขาถือ ตรงๆเนาะค่ะห้าแปด สองห้าแปดเนาะค่ะ สองตัวตรงๆเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนา เมื่อวานนี้ นี่ค่ะคือสถิติที่แอดลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิงเมื่อวานนี้ลงฟ้าวๆค่ะ ลงฟ้าวๆ แอดกะย่างน้ำดำหน้าเนาะค่ะก็เลยบ่ได้ ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิง ก็มาลงช่วงบ่ายๆพี่ค่ะ เลขของอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นกับเขาหาแปดตรงๆเนาะค่ะบ่ได้กลับ สำหรับมืออื่นเฮากับมาเบิงมาตามกันเนาะค่ะว่า ทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นสิเด่นให้ตัวใดจับคู่ให้ตัวใด เฮากับมาไปเบิงไปฟังนำกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เซียนซาอู
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าฮะดา แอดมินใน เอฟ ซี ในประเทศต่างประเทศสบายดีทุกผู้ทุกคนอยู่เนาะ
ค่ะ
อากาศทั้งนี้ฮ้อนฮ้อนเป็นเนาะอากาศทั้งบ้านเฮาดีบ่
ฮ้อนคือกัน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนหลาย ฮ้อนจน เป็นตะโย เหนียวตนเหนียวโตฮ้อนไหม แซ่บ
อยู่นี่ก็บ่
มันกับบ่นอนเล่านะว่านนี่ เอฟ ซี แอดมินเราลงให้เฝ้าๆเนาะเราขึ้นมากินข้าวซะแล้วเราก็ลงซะ เดี๋ยวบ่ได้ลง เดี๋ยวมัน เอฟ ซี บ่ได้เบิ่งว่านนี่เนาะ
ค่ะ
เป็นโซ่ตัวลงเฝ้าๆกับเป็นโซ่ตัวละเขาห้าแปดตรงๆเนาะ
แม่น
เลขสามตัว ส่งให้บ่เบิดคือว่าละตัวตัวนึงมันก็ใกล้เคียงอยู่ มันมีอยู่ในนี่สองหาแต่เอาส่งบ่ได้ส่งไปหมดตัวนี่ว่าซั่นดอกเอาเอามาเอาไม้มือนี่ละมือนี่ละเอามาเบิ่งกันมือนี่มืออื่นเอากันรุ่นกันละ
ค่ะ
เอาจดไปนำกันเด้อ เอฟ ซี เด้อ โดยเอาเลขเด่นเอามานี่ เลขเด่นแปดหนึ่งสี่เด้อเลขเล่าพัฒนาเด่นแปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่ค่ะ
แปดหนึ่งสี่ กะ เลขสองตัว หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก
สองตัวหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก
สองสี่สองห้าสองหก
สองสี่ สองห้า สองหก
สามสี่สามห้าสามหก
สามสี่ สามห้า สามหกค่ะ
เออนี่ละเลข สองเฮาวิโย เก้าชุดเนาะ
ค่ะ
เก้าชุดนี่ ขีดเส้นใต้ หนึ่ง หก หนึ่งสี่ หนึ่งหก
หนึ่งหกหนึ่งสี่
หนึ่งสี่ เอ่อหนึ่งหกหนึ่งสี่ สีเน้นสีบอกตัวเน้นเด้อสีบอกตัวเน้นเพราะว่า เขียนขีดเส้นใต้หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งสี่
ค่ะ เน้นหนึ่งหกหนึ่งสี่
หนึ่งสี่ ขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้ให้สามตัว
ตัวใดตัวหนึ่งอีก
สองสี่สองสี่
สองสี่
อืมสองสี่ ตัวเน้นกะ เน้นหนึ่งหก
เน้นหนึ่งหก
เออเน้นหนึ่งหกเลขเล่าพัฒนามืออื่นนี่นะ
ค่ะ
ตัวสองตัวนั่น หนึ่งสี่กับสองสี่เขาเป็นตัวร่อง
ค่ะ
แต่ว่าเลขนั้นเน้นไปทางหนึ่งกับสี่
ค่ะ
เน้นไปทางหนึ่งกับสี่เพราะว่าถ้ามีตัวใดติดดีๆของ เอฟ ซี น่ะเอามาใส่รถใส่หนึ่งกับสี่ละไป มืออื่นนี่นะ
ค่ะ
เพราะว่าเลข มันมาแห้งหนึ่งกับสี่นี่แหละมันเด่นไปแล้ว เลขเล่าพัฒนานี่นะ
ค่ะ
วงกลมไปเด้อตัวเน้นหนึ่งหกตัวร่องกับหนึ่งสี่กับสองสี่ เออ
ค่ะ
ในหันละ เอฟ ซี กับเบิ้งเอาเนาะเอาลงให้ไปแล้วเป็นแนวทางกันแล้วเอาจดสามตัวบน
สามตัวบน
สี่หนึ่งหกห้าหนึ่งหก
สี่หนึ่งหก ห้า หนึ่งหกค่ะ
สองสี่ห้าแปดสองหก
สองสี่ห้า แปดสองหกค่ะ
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่งค่ะ
นั่นละเน้นสองตัวนั่นละสี่หนึ่งหกห้าหนึ่งหกนั่นละ
เน้นสี่หนึ่งหกห้าหนึ่งหก
เออ เลขสามตัวเจ้าจะพ้นเน้นตัวนั้นละให้มากนั่นละ วงกลมรถ
ค่ะ
วิ่งรูดกันเน้นหนึ่งกับสี่ละ ไปเด้อ เอฟ ซี ว่าแตกสามตัวได้เลข เจ้าดูมันอยู่เปี้ยนอยู่สามตัวนี่ดิ เพราะว่าจากเน้นเลขสามตัวหลายเดียวเนี่ย
มัก เลขสามตัวหลายก็เลข สองตัวแม่นบ่ค่ะ
เออสิเน้นเลขแรมตัวหลายกว่าเลขรัฐบาลเท่ากับสิแตกสามตัวอีกอยู่ดอก ข้างหน้านี่
ค่ะ
เอาเน้นๆเก่งๆถ้าสิได้ สิได้ ลงให้อยู่ดอกเห็นแต่เกียร์หนึ่งแล้วสักสองชุด จังเสีย มาเต็มๆนะเอา เอามันมันกับมื้อนี้ละโศกกันเด้อมื้อนี้ได้มีโศกมีลาภกันทุกคนทุกคนเด้อมื้อนี้ได้ เอฟ ซี เอ้ย โอ้ยอากาศร้อนๆ
ค่ะ
เอาท้ายนี่ขอให้ เอฟ ซี โศกๆกันมันกันเด้อ บัดนี้ได้เฮ็ดงานได้บัดนี้ เอามาลุ้นกันมื้ออื่นนี่สิว่างใด
ค่ะก็ขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุที่มาให้แนวทางมื้อนี้เด้อค่ะ
เอา
ขอให้อาจารย์เซียนซาอุมีแต่ความสุข ความเจริญเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้มีอายุวัณโณสุขังพลังเด้ออาจารย์เซียนซาอุ ขอบคุณมากค่ะ
เอาครับผ มผมครับผม ไอ เอฟ ซี คือกันละเอาโอเคบายบาย
ค่ะ นี่แหละค่ะ คือแนวทางเลข ลาวพัฒนา ของอาจารย์เซียนซาอุมืออื่นเนาะค่ะ เพิ่นกระเด่นให้แปดหนึ่งสี่สองตัวกับหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก สองสี่สองห้าสองหกสามสี่สามห้าสามหก ตัวเน้นของเพิ่นก็คือหนึ่งสี่หนึ่งหกสองสี่นี่เนาะค่ะ สำหรับสามตัวของเพิ่นก็สิมีอยู่ห้าคู่ห้าหาง สิมีสี่หนึ่งหกห้าหนึ่งหก สองสี่ห้าแปด สองหก สี่ห้าหนึ่งนี่เนาะค่ะสำหรับตัวที่เพิ่นมักเป็นพิเศษก็คือ สี่หนึ่งหกห้าหนึ่งหกนี่เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะก็เล่นกันตัวละบาทสองบาทเด้อค่ะ เพื่อ มันสิบ่เสียใจหลายเนาะค่ะถ้าบ่ถืกมาถ้ามันถืกเฮาก็พอได้มี เงินไปซื้อ ค่ากับข้าวกับน้ำ ไว้ถ้าใส่บาตรยามมื้อเช้าก็ได้เนาะค่ะ คันมันบ่ถืก มันก็บ่เหมิดหลายบ่เปลียงทุนเฮาเฮาก็บ่ได้ซีเรียสบ่ได้คิดมากเนาะค่ะ เล่นหลาย มันก็ได้หลายมันก็แม่นอยู่ดอกค่ะคันหาที่มันบ่ถืกมาเฮาก็เสียใจเนาะค่ะเฮาก็เล่นน้อยๆพอได้ฟัง ไปแต่ละมื้อนี่เนาะค่ะ สำหรับท้ายคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไปเพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มี อายุวัณโณสุขังพลังสุคนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ